นี่เรามากางเต็นท์กันที่ มากางที่กันบ้านน้ำตกนะครับ บรรยากาศ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เป็นวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะครับวันนี้ นี่ครับ นี่จะถ่ายกับกล้องเก่ามากครับตอนนี้
ไม่เห็นนี่พี่ป้อมอยากกลางมากกลางที่บ้านแล้วเลย
นี่ครับ
อะไร เดี๋ยวอันไปผ่านนู้นแป๊บเดียวบอกอันไปแล้วเก็บได้แล้ว โอ้ไม่ใช่ย่องมันเรานี่
ต้องค่อยๆขึ้นครับ ค่อยๆขึ้น โคตรได้ feel ญี่ปุ่นเลยตอนนี้ ครับนี่ก็จะเป็นงานแคมปิ้ง ของทีมงานเรางงนะครับวันนี้พาครอบครัวมาแล้วก็ แคมปิ้งครับบรรยากาศ ครับบรรยากาศครับนะครับ อันนู้น
มีทัพพีไหมมีทัพพีไหม มีทัพพีนะ
โอ้ข้าวเหนียว โอเคครับ
ร้อนไหมพ่อข้าวเหนียว
ไม่หรอก
พี่เชฟไปถ่ายแล้วเขาลากเรือ
ถ่ายแล้วเมื่อกี้ ร้องไห้ทำให้ฉันเป็นยังไงก็จะบอกให้ มีเธอมีฉันและตลอดไป แล้วเนี่ย ย้อนตัด ได้ทำไมยูทูบพรีเมียมเก็บตังค์เติมเองเลย เก็บตังค์เติมเองเลย